โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนการใช้งาน Csfloat ในการเติมเงิน ซื้อสกิน ขายสกิน แล้วก็ถอนเงินครับ ในแค่เบื้องต้นนะ โอเคมาก็เมื่อเราเข้าสู่ระบบมานะครับ ให้กดขวาบน เลือกโปรไฟล์ จะเป็นตรงบริเวณนี้ครับ ให้แปะลิงก์เทรด โดยการที่กดที่ปุ่มนี้ แล้วก็ทำการก๊อปลิงก์นี้มาแปะที่บริเวณนี้ครับ เท่านี้ก็สามารถใช้งานในเบื้องต้นได้แล้วครับ และในการใช้งานจำเป็นต้องเปิด Steam Profile คลังเก็บของให้เป็น Public ไม่โดนเทรดแบน แล้วก็น่าจะต้องทำยืนยัน Steam Card ผ่านมือถือครับ แล้วก็เพิ่มเติมคือในการใช้งานฟังก์ชันพวกถอนเงิน หรือเติมเงินเป็น Crypto เนี่ยจำเป็นต้องยืนยันตัวตนหรือ KYC ครับ เท่าที่จำได้ก็จะเป็นปุ่มบริเวณนี้ครับ น่าจะนะ จะเป็นปุ่มยืนยัน และพอเสร็จแล้วเนี่ยจะแสดงแบบนี้ครับ เป็นสีเขียวแสดงว่ายืนยัน KYC เรียบร้อยครับ คลิปนี้สปอนเซอร์โดย Skinsmonkey เป็นเว็บในการแลกเปลี่ยนสกินอัตโนมัติที่มีสกินให้เลือกแบบเบิ่มๆ พร้อมการ support ตลอด 24 ชั่วโมง โดยการใช้โค้ด HozasG จะได้รับโบนัสการแลกเปลี่ยนครั้งแรกสูงสุด 5 ดอลลาร์ และการเติมเงินจะได้เพิ่มเติมอีก 5%ส่วนสายฟรีมีการจัดสกินประจำวัน ประจำสัปดาห์ ประจำเดือน และการทำภารกิจเพื่อรับเงินไปใช้ในการแลกเปลี่ยนฟรี สนใจสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ เว็บ CS4 จะมีเครื่องมือในการใช้งานมากมาย ทั้ง Database ตัวคำนวณการเทรดอัพ และอื่นๆ มากมาย มาลองใช้งานกันได้ โอเคมาเริ่มต้น ผมจะสอนเป็นการขายก่อน ก็กดขวาบนครับ เลือกเป็น Sell Item ทำการเลือกสกินที่ต้องการขาย โดยที่เราก็สามารถดูรายละเอียดของตลาดก่อนได้ โดยการกดที่สกิน จะมีหน้าแสดงรายละเอียด หรือปุ่มกดไปหน้าต่างๆนะครับของสกินนั้นขึ้นมา อย่างเช่นสกินนี้ ผมกดดูตลาดนะครับว่าควรขายเท่าไหร่ดี หลังจากดูก็ 2.25 ละกัน อีกอันก็เอาเป็นกล่องละกัน กดดูราคา ซึ่งก็เอาเป็นราคาขายด่วนละกัน 4.93 เป็นการขายที่มีคนตั้งซื้อไว้ครับ หรือก็คือ buy order พอตั้งราคาเสร็จก็กด sell item ได้เลยครับ ก็จะขึ้นแสดงแจ้งเตือนนะครับว่ามี1เทรดกำลังมีการซื้อขาย ก็ทำการกดขวาบนนะครับ แล้วก็เลือกเทรด จะแสดงรายละเอียดของการซื้อขายนั้นครับ อันนี้คือกล่องมีคนซื้อแล้ว โดยคำแนะนำในการซื้อขายสกินนะครับ ทั้งการซื้อและการขาย ควรจะทำตามก็คือ เราควรติดตั้ง extension ของทาง CS4 นะครับ กดที่ตรงนี้เพื่อดาวน์โหลดใช้งาน และในการกดปุ่มหน้าเทรดต้องใจเย็น รอ และเวลาจะทำอะไร กดรับเทรด ส่งเทรด ให้ทำตามขั้นตอนที่เว็บแสดง ไม่งั้นอาจจะได้ของช้า หรือเงินเข้าช้าครับ อันนี้ก็ผมเนี่ยอยู่ในวงการขายให้กดยอมรับก็คือกด accept sale แล้วก็เข้าวงให้ seller เนี่ยส่งไอเทม ก็ทำการกดส่งเทรดครับ อันนี้คือตัวอย่างนะ ขั้นตอนนี้คือเขาจะให้เรากดยืนยันในมือถือ ซึ่งเราก็ต้องเช็คดูด้วยว่าข้อมูลที่แสดงเนี่ยมันตรงกับที่ส่งในมือถือหรือเปล่า เป็นการป้องกันการโดนโกง ในกรณีนี้ก็ผมเนี่ยจะลองกดแบบไม่ทำตามขั้นตอนนะครับ เพื่อดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น เป็นตัวอย่าง ซึ่งห้ามทำตามนะ มันไม่ดี โอเคพอกดปุ๊บ มันก็จะบอกว่าเราเนี่ยไม่ได้กดยืนยันบนมือถือครับ ซึ่งผมก็ลองไปกดยืนยันบนมือถือใหม่ โดยที่ถ้าเราไม่ทำตามขั้นตอนที่เว็บแสดง ก็อารมณ์เหมือนว่า ระบบเนี่ยมันจะตรวจสอบการเทรดของเราไม่ได้ครับทำให้เกิดความล่าช้า เราก็ต้องรอกด refresh อะไรไป
A few moments later.
และพอมาถึงวง 3 Buyer Accept ก็คือรอให้ผู้ขายเนี่ยกดยอมรับ ซึ่งในส่วนนี้ก็ทำได้เพียงแค่รอครับ ในระหว่างรอกดขวาบนครับ กด My Store จะแสดงแผงการขายสกินของเรา สามารถตั้งค่าการซื้อขายได้ครับ จะมีการตั้งคำอธิบาย ซ่อนการขาย ลบสิ่งที่ขาย หรือการเปลี่ยนราคา ตัวอย่างเช่นสกินนี้ ขายมาสักพักยังขายไม่ออก ขี้เกียจรอแล้วก็ทำการกดดูราคานะครับแป๊บหนึ่งโอเค การขายด่วนคือราคา 2.20 ก็ทำการเปลี่ยนราคาแล้วก็กดที่อันนี้ กด yes ตอนนี้ก็ขายออกแล้วครับ ก็ไปที่เดิม Trade ซึ่งในรอบนี้จะทำการกดแบบตามขั้นตอน กด accept กด trade รอกดยืนยันในมือถือ เช็คโปรไฟล์ให้ตรง แล้วก็ทำการกดยืนยันบนมือถือครับ แล้วค่อยกดอันนี้ในเว็บ ที่เหลือแค่รอเงินเข้าบัญชี อธิบายเพิ่มเติมอันเมื่อกี้กล่องที่ขายไปก่อนหน้า พอมันถึงวง 4 ปุ๊บ ก็คือจะต้องรอ Trade Verify ซึ่งก็คือการยืนยัน ถ้าเราทำไม่ถูกต้องตามขั้นตอน ก็อาจจะใช้เวลานานถึง 24 ชั่วโมง เพื่อยืนยันการขายก่อนเงินจะเข้าตัว ซึ่งมันเสียเวลามากครับ ก็แนะนำว่าในการซื้อขายเนี่ยแนะนำนะครับทำตามขั้นตอนที่มันบอกครับ ตัดไปหลังช่วงเงินเข้า โอเค ต่อมาก็ในการซื้อสกิน ผมจะซื้อสกินสัก1เหรียญละกันทำการใช้ฟิลเตอร์ แล้วก็ทำการหาสกินที่ต้องการ ในราคา1เหรียญก็อันนี้ละกัน พอเจอสกินที่ถูกใจกด buy ได้เลยครับ แล้วก็เมื่อเราซื้อเสร็จนะครับ จะเข้าสู่หน้าเทรดเหมือนเดิม ในฝั่งการซื้อ ซึ่งอันนี้จะทำกลับกัน เราเป็นผู้ซื้อแทนผู้ขายครับ ในส่วน 2 วงแรกก็รอไปครับ โอเคหลังจากรอให้เขาส่งเทรดมา อันนี้ใน Steam มาแล้ว แต่ในเว็บยังไม่มา ให้รอก่อนครับ ใจเย็นๆ ให้ทำตามเว็บบอก กด refresh รอไปครับ พอในเว็บมาให้กดเทรดบนเว็บครับ อาจจะเช็คสกินก่อนรับนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เลย พอเช็คปุ๊บก็กดรับได้เลยครับ ลองกด refresh ดู โอเค ขายเรียบร้อย ต่อไปในการเติมเงิน กดขวาบน เลือก Deposit ทำการใส่เงิน ขั้นต่ำคือ 5 เหรียญ แล้วก็เลือกการชำระเงิน เพิ่มเติมคือ เท่าที่จำได้ บัตร Mastercard True Wallet น่าจะใช้ไม่ได้มั้งครับ ไม่ชัวร์นะ ใครที่ทราบก็คอมเมนต์บอกได้เลยครับ ส่วนบล็อก 3 จะเป็น Netherlands Bank ไม่สามารถใช้งานได้ครับ ใช้ได้เพียงแค่ 2 ช่องซ้าย ส่วนตัวแนะนำนะครับในการเติมผ่านคริปโตครับ เพราะว่าค่าธรรมเนียมถูก ถ้าเติมเป็นนะ สนใจในการเปิดบัญชีคริปโตของ Binance ประเทศไทย ปลอดภัยแน่นอนครับ สามารถกดผ่านลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยครับ หรือไม่ก็สามารถใส่รหัสชวนเพื่อนได้ครับ ต่อไปการถอนเงินให้กดขวาบนครับ เลือกเป็น Withdraw โดยถ้าเป็นผู้ใช้งานใหม่จะเข้าปุ่มด้านบนนี้ครับ Visit Strike เพื่อเป็นการสมัครตัว Strike เพื่อถอนเงินครับ โดยที่ Strike เนี่ยเชื่อถือได้ครับ เป็นเว็บ Payment Gateway อันดับต้นๆของโลกครับ ที่ให้บริการด้านการเงิน ในการถอนเงินก็ใส่จำนวนเงิน เท่าที่จำได้ก็คือคริปโตเนี่ยจะถอนขั้นต่ำ5เหรียญ แล้วก็ในการถอนผ่านธนาคารจะขั้นต่ำ20 เหรียญ คริปโตหลังจากหักค่าธรรมเนียมเห็นเท่าไหร่ในเว็บ ในการถอนจริงจะได้เท่านั้นเลยครับ แต่ธนาคารเนี่ยจะมีการหักเพิ่มยิบย่อย ซึ่งตัวเลขก็อาจจะได้น้อยกว่าที่เราเห็นครับ ในที่นี้ผมก็ไม่ได้ใช้นาน กด Visit Strike เพื่อดูก่อนว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า ทำการกด See Detail Payout Setting เพื่อเข้าสู่หน้าการใส่บัญชีต่างๆ ที่จะรับเงิน ผมก็มาแก้ไขบัญชีคริปโต ก็ทำการเข้าเว็บ Binance นะครับ Thailand ซึ่งเป็นกระเป๋าเงินที่ทุกคนใช้นะครับ แล้วแต่คนเลย ซึ่งผมก็ใช้ Binance ครับ ในการสมัครก็แนะนำนะครับ กดผ่านลิงก์ด้านล่างหรือไม่ก็ใช้โค้ดบนหน้าจอนี้ครับ หรือไม่ก็ด้านใต้คลิปเลย จะมีเขียนไว้อยู่ ก็ทำการกดที่ฝากเงินเข้า แล้วก็นำบัญชีของเราเนี่ยหลังจากที่เลือกรูปแบบการโอนเหรียญ Network เสร็จมาใส่ในนี้ครับ ทำการเช็ค Network ให้ตรงกันอีกทีหนึ่งใน Strike และกด Save ครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยผมไม่ได้ใช้นานนะครับ ก็มายืนยันตัวตนก่อนอีกทีหนึ่งทำการกดอัปเดตครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลเข้าไป ซึ่งก็ใส่ตามที่เว็บบอกเลยครับ พอเสร็จนะครับก็รอ โอเค หลังจากที่รอมาประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆ ของผมก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ ตรงนี้ไม่ขึ้นและอัปเดต ผมก็ทำการเช็คบัญชีคริปโตนะครับ ให้ตรงอีกทีหนึ่งเพราะว่าคริปโตเนี่ยต้องเช็คให้ดีก่อนนะครับ ก่อนโอน เนื่องจากว่าถ้าโอนผิดเนี่ยมันจะหายไปเลยครับ เงินหายเลย แนะนำนะครับ เช็คให้ดีก่อนกดโอน โอเคก็พอเสร็จแล้วเนี่ยก็มาหน้า Csfloat ทำการใส่จำนวนเงิน เลือกถอนเป็น USDC Crypto แล้วก็กด Withdraw กด Yes แล้วก็มาในหน้า Strike ครับ จะมี Status ขึ้นมา กดตรงรูปนี้สามารถดูได้ว่าเงินเนี่ยจะเข้าวันไหนครับ ของผมก็วันที่ 27 งั้นถ้าเงินเข้าเมื่อไหร่มาดูกัน ตัดไปวันที่เงินเข้า โอเคมาก็วันนี้วันที่ 27 เงินเข้าเรียบร้อยครับ ใน Binance USDC เข้าเรียบร้อยครับ ไปดูใน Strike ก็มีการแจ้งเตือนว่าโอนเงินเรียบร้อยครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ถ้ามีคำถามสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ถ้าผมทราบจะช่วยตอบครับ คลิปนี้สวัสดีครับ